Uh, good afternoon. See you again. See you on Mondays นะครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์ที่สองนะครับวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวเองครั้งหนึ่งนะครับ My name's Teacher Decha. Nice to see you on Monday in this afternoon. uh, English Club นะครับวันนี้เรามาเรียนในวิชาภาษาอังกฤษนะครับก่อนอื่นนะครับวันนี้คุณครูจะสอนอสอนในเรื่องของการถามข้อมูลนะครับ Today I'm going to teach you about how to ask the uh, the information about where are you from. คุณมาจากประเทศอะไรนะครับคุณมาจากประเทศอะไรนะดังนั้นคำแรกที่ขึ้นต้นเราต้องใช้คำว่า where คุณมาจากประเทศอะไรนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับ the purpose นะครับ the purpose one the first the first things after you have done to learn my lesson, one thing the first thing you can answer the question about the country in ASEAN นะครับสิ่งแรกที่นักเรียนเรียนรู้จากคลิปของครูแล้วก็คือหนึ่งนักเรียนสามารถที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศในอาเซียนได้นะครับนักเรียนลองคิดในใจนะครับว่า how many country in ASEAN นะครับในอาเซียนของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเทศนะครับดังนั้นนักเรียนลองคิดดูนะครับเดี๋ยวครูจะให้เวลาในการทำ And then the student can practice English by themselves. นักเรียนสานักเรียนสามารถที่จะฝึกหัดนะครับฝึกการใช้ภาษาอังกฤษของตนเองนะครับอ่ะดังนั้นครูถามนักเรียนก่อนเลยนะครับ Where are you from? Where are you from? ถ้าฝรั่งถามนักเรียนว่า Where are you from? นักเรียนจะตอบว่าไงครับที่คุณครูเคยบอกถาม you ตอบอะไรนะอ่านะครับถาม you ตอบ I I am from Thailand นะครับเราจะไม่ตอบว่า I am from Thai นะครับเราไม่ใช้ถ้าประเทศเราใช้คำว่า Thailand ถ้าภาษาเชื้อชาตินะครับเราจะใช้ว่า Thai ถ้านักเรียนบอกว่าฉันเป็นคนไทย I am Thai ถ้านักเรียนบอกว่าฉันมาจากประเทศไทยก็ I am from Thailand นะครับในการถามว่าคุณมาจากประเทศอะไรนั้นเราถามได้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือเมื่อกี้ข้างต้นนะครับ Where are you from? คุณมาจากประเทศอะไรนะครับคำถามที่สอง Where do you come from? ถ้ามี do นะครับจะมีคำว่า come ตาม Where do you come from? นะครับแต่เวลาตอบตอบยังไงดูนะครับ I come from Thailand I come from Thailand ถ้าเรียนถ้าเรียนฝรั่งถามเลยว่า where do you come from เนี่ยจะต้องตอบว่า I come from Thailand ถ้าฝรั่งถามเลยว่า where are you from นักเรียนจะต้องตอบว่า I am from Thailand นะครับอ่ะเราเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับผู้ถามเลยกัน How many countries in อาเซียน นะครับมีกี่ประเทศนะครับลองนับนี้เรานับตั้งแต่ above ข้างบนนะครับเรานับตั้งแต่ข้างบนก็คือประเทศไทย ไทย one two three four five six seven eight nine ten There are ten countries in อาเซียน นะครับเดี๋ยวนักเรียนครูจะให้นักเรียนครูจะให้นักเรียนลองดูนะครับว่าแต่ละประเทศนั้นคือประเทศอะไรบ้างนะครับเราจะมาเรียนรู้กันอ่ะนะครับ How many countries in อาเซียน แปลว่าอะไรครับคำถามนี้ How many countries in อาเซียน มีทั้งหมดกี่ประเทศเอ่ยในอาเซียนอ่าเมื่อกี้ครูได้บอกกันแล้วนะครับ There are ten countries in อาเซียน มีสิบประเทศนะครับนะ There are ten countries in อาเซียน อ่าพูดตามครูนะครับ There are ten countries in อาเซียน There are ten countries in อาเซียน มีสิบประเทศนะครับในอาเซียนของเรานะครับอ่ะก็หนึ่งผู้ถามก่อนนักเรียน can you guess it what what country flag what country's flag ธงชาติของประเทศอะไรครับตามตอบครูเลยนะครับ what country flag อ่าถ้าสมมติว่าคนบุคคลผู้นี้นะครับอยู่ในประเทศอะไรถ้ามีคนถามว่า where are you from เขาจะต้องตอบว่ายังไงเอ่ยดูนะครับเขาจะต้องตอบว่า I am from Brunei. Where are you from? นี่คือประเทศธงชาติของประเทศบรูไนนะครับ Where are you from? เขาจะตอบว่า I am from Brunei ถ้าสมมติว่าในทางกลับกันฝรั่งถามว่า Where do you come from? บุคคลผู้นี้จะต้องตอบว่า I come from Brunei นะครับประเทศที่หนึ่งคือบรูไนนะครับอ่าครูจะจดไว้นะครับประเทศที่หนึ่งคือบรูไนเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับบรูไนประเทศที่หนึ่งคือบรูไนนะครับบรูไนต่อไปนี่ the second flag what country flag ประเทศอะไรครับธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยนี่นะครับภาษาอังกฤษเราบูรณาการกับวิชาสังคมนะครับวันนี้ก็มาเรียนรู้ในเรื่องของอาเซียนนะครับ There are ten countries in อาเซียน นะครับประเทศหนึ่งคือบรูไนเมื่อกี้นักเรียนเรียนรู้ไปแล้วนะครับนักเรียนดูนะครับนี่คือประเทศอะไรถ้าสมมติว่านักเรียนเห็นธงชาตินี้แล้วเขาถามว่าถ้าสมมติว่าบุคคลผู้เนี้ยเขามีคนถามว่า Where are you from? บุคคลผู้นี้ต้องตอบว่าอ่านี่คือธงชาติของ Cambodian. I am from Cambodian นะครับ I am from Cambodia. เขาจะต้องตอบว่าฉันมาจากประเทศกัมพูชานะครับ Cambodia. I am from Cambodia. เอาพูดตามครูนะครับ I am from Cambodia. ฉันมาจากประเทศแคมอ่ากัมพูชา ต่อไปนะครับ เออ นี่คุ้นกันไหมครับ ประเทศนี้ Can you guess it? Can you get this? What country flag? ประเทศอะไรเอ่ยครับนั่นธงของประเทศอะไรครับอ่าครูนับหนึ่งถึงสามนะเรียนตอบเลยนะครับ one two three ประเทศอะไรเอ่ยนะประเทศลาว I am from Laos นะครับ I am from Laos ต่อไปนะครับอ่า Can you get this? ประเทศอะไรเอ่ยครับ Can you guess this? เมื่อกี้ประเทศลาวนะครับธงชาติของประเทศลาวหน้าตาอย่างนี้นะครับ ต่อไป นี่คือประเทศอะไรเอ่ย Can you get this? What country flag? อ่า I am from Malaysia. Malaysia. I am from Malaysia. ประเทศมาเลเซียนะครับ Malaysia ธงชาติจะเป็นลักษณะนี้ครับ Malaysia คือธงชาติจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ I am from Malaysia. ต่อไปอ่านี่ติดติดกับชายแดนของเรานะครับ ทางทิศเหนือนะครับอ่าทางทิศเหนือไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงราย ประเทศนี้จะมีตะเข็บชายแดนติดกับประเทศไทยของเรา คือ ถ้าสมมติว่าบุคคลผู้นี้มีคนถามว่า Where do you come from? เขาจะตอบว่าไงครับ I come from ประเทศอะไรเอ่ย เมียนมา ฉันมาจากประเทศเมียนมานะครับ ถ้าเขาถามว่า Where are you from? เขาจะตอบว่า I am from Myanmar นะครับ นี่คือประเทศพม่านะครับ And then what flag? What country flag? Tell me. Can you get this? What country flag? Well, I am from Philippines. อ่าเดี๋ยวดูนะครับธงชาติลักษณะที่จะเป็นของฟิลิปปินส์นะครับ I am from Philippines นะครับ ต่อไป ว้าว อันนี้ประเทศอะไร What country flag? Tell me what country flag? There are uh, five star in there in these pictures. อ่าดูนะครับ อันนี้ประเทศอะไรเอ่ยดูนะครับ ถ้ามีคนถามเขาจะต้องตอบว่าไง I am from what? Tell me, I am from what? มาจากประเทศอะไรเอ่ย นี่ I am from Singapore. I am from Singapore นะครับ ฉันมาจากประเทศสิงคโปร์ And then, wow, a big one big star, yellow star. And then what country flag? Tell me first, what country flag? ประเทศอะไรเอ่ย โอ้อ่า ประเทศเวียดนามนะครับ I am from Vietnam. I am from Vietnam. Where are you from? I am from Vietnam. เพราะนี่คือประเทศเวียดนามนะครับ And then, wow, ถ้ามีคนถามว่า Where are you from? ประเทศนี้ประเทศอะไรเอ่ย Tell me first, where are you from? Wow, Indonesia. Indonesia. I am from Indonesia. มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ว้าว นี่ นี่คือบทสรุปของเราเรียนในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนไป there are ten country in ASEAN นี่คือธงชาติทั้งหมดนะครับ สิบ ประเทศในอาเซียนนะครับ อาเซียน flag A E C flag นะครับ ดังนั้น ถ้าคุณครูสังคมนะครับ หรือว่าครูต่างชาติถามว่า เอ๊ในประเทศอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศเอ่ย เขาก็จะใช้คำถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะใช้คำถามนี้นะครับ How many how many how many countries in ASEAN? How many countries in ASEAN? นะครับ มีทั้งหมดกี่ประเทศในอาเซียนนะครับ ตรงนี้ก็ตอบไปอย่างมั่นใจเลยนะครับ one hundred percent you know you one hundred percent you know that there are ten countries in ASEAN แน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ uh, ties up สำหรับ English Thai นะครับ on Mondays in this afternoon ในวันที่ on วันที่อะไรเอ่ย วันจันทร์ วันจันทร์ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่าดังนั้นเรามาทบทวนกันรอบหนึ่งครับ ในอาเซียนของเรามีทั้งหมดกี่ประเทศเอ่ย There are ten country ASEAN อ่า ประเทศแรกนะครับก็คืออ่า what country flag นี่ประเทศอะไรเอ่ย ประเทศไทยนะครับ Thailand นี่คือประเทศอะไรเอ่ย What country flag? Brunei นะครับ อันนี้ประเทศอะไรเอ่ย What country flag?
Myanmar อ่ะ อันนี้ต่อต่อไปประเทศอะไร What country flag? What country flag? อ่าในบางคนจำไม่ได้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะครับ อ่า สามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะครับนี่คือประเทศลาวประเทศลาวนะครับ อ่านะครับ ก็นักเรียนก็อ่าสำหรับวิชานี้นะครับเรียนวิชาเรียนครั้งเดียวนะครับ ได้ทั้งสองวิชา ได้ทั้ง English กับสังคมนะครับนักเรียนได้สองวิชาเลยดังนั้น นักเรียนอย่าลืมฝึกนะครับ ฝึกในเรื่องของประเทศนะครับว่าดูจากรูปภาพแล้วธงชาติแล้วประเทศอะไรเอ่ยนักเรียนอย่าลืมนะครับนักเรียนจะต้องอาฝึกนะครับ แล้วก็ท่องจำนะครับ เกี่ยวกับการถามว่ามาจากประเทศอะไร Where are you from นะครับ มีด้วยกันสองคำถาม Where are you from กับ Where do you come from นะครับ ดังนั้นนักเรียนได้ยินคำไหนเรียนความหมายก็คือคุณมาจากประเทศอะไรเหมือนกันนะครับนักเรียนก็ตอบตามนั้นนะครับว่าถ้าถาม Where are you from นี่ก็ตอบ I am from ถ้าตอบถ้าถาม Where do you come from นี่ก็ตอบ I come from โอเคนะครับสำหรับวันนี้อ่า uh, nice to nice to see you and then uh, thank you thank you for attending my lesson. See you next time. Bye bye. สวัสดีครับ See you next time.